จากล่าสุดมังงะของบลูล็อคอิซางิจะผันตัวเองมาเล่นกองกลางงั้นหรอ หรือนี่จะเป็นการผิดคอนเซปต์หรือเปล่านะครับของการ์ตูนอย่างบลูล็อคที่จะต้องการปั้นกองหน้าระดับโลก แต่พระเอกนั้นดันจะผันตัวเองมาเล่นกองกลางซะงั้น สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับบลูล็อคทั้งหลายเลยนะครับก็เรียกได้ว่าบลูล็อคนะครับถ้าใครติดตามมังงะในช่วงนี้เนี่ยผมมองว่านะครับเป็นช่วงที่ค่อนข้างโอเคเลยนะสนุกเลย ถ้าใครนั้นอยากติดตามนะครับก็สามารถไล่เรียงมาดูได้เลยเนาะหรือจะดูอนิเมะก่อนก็ได้เผื่อบางคนเนี่ยชอบแนวกีฬาแต่ต้องแบบว่าเป็นอนิเมะเคลื่อนไหวอ่ะก็สามารถเลือก option ในการรับชมได้เลยนะครับแต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือของมังงะในตอนล่าสุดนะครับในตอนที่ 284 นะครับเราจะได้เห็นการขายวิญญาณของพระเอกของเรื่องเพราะด้วยสถานการณ์ในตอนนี้นะครับพวกเขานั้นกำลังพ่ายแพ้ซึ่งอิซางินั้นเนี่ยไม่อยากจะพ่ายแพ้แน่นอน แล้วก็ step เดิมอิซางิเลยนะครับเมื่อตัวเองจะพ่ายแพ้ปั๊บก็นึกถึงอดีตของตัวเองก่อนที่จะเข้าโครงการบลูล็อกนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขานั้นพ่ายแพ้มาเนี่ยมันมีความรู้สึกอย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนว่าเขามี mindset ว่าไม่อยากจะพ่ายแพ้อีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่อยากจะถูกเหล่าอัจฉริยะต่างๆ นั้นกลืนกินไปนะครับ feeling แบบว่าพวกอัจฉริยะพวกนี้เนี่ยชนะเข้าไปจะทำให้กลืนกินเขาจนทำให้เขานั้นไร้ตัวตนในโลกของฟุตบอลนะครับจึงทำให้เขามองว่าอีโก้ของเขานั้นมันไม่จำเป็นมันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วนะครับคืออีโก้ของคนในบลูล็อกเนี่ยต้องสุดยอดต้องเก่งเป็นโคตรกองหน้า โดยที่จะไม่สนใจใครทั้งสิ้นคืออัวเนี่ยจะยิงประตูอย่างเดียวเลยนั่นแหละมันคืออีโก้ของคนในบลูล็อกซึ่งอิซางิมองว่าเขานั้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปเพราะไม่งั้นแล้วก็เขานั้นจะไม่ได้รับชัยชนะ และจะเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ เขานั้นจะเป็นคนขายวิญญาณเพื่อชัยชนะของตนเองนะครับและเขานั้นจะค้นพบการต่อสู้หรือวิธีการเล่นใหม่ของเขา และหลังจากนั้นจะเห็นว่าอิซางินั้นได้พูดกับไกเซอร์โดยบอกเลยว่านายกับฉันเนี่ยมาจบการแข่งขันนีโอลีกกันเถอะคือทั้งสองคนนั้นจะร่วมมือกันนะครับประเด็นที่สำคัญเลยก็คือ มีคนวิเคราะห์กันไว้แหละครับว่าหรือนี่อิซางินั้นจะทำการยอมลดอีโก้ของตนเองในการเป็นโคตรกองหน้าแต่จะผันตัวเองนั้นมาเล่นตำแหน่งกองกลางแทนนะครับเพราะเอาจริงแล้วเนี่ยถ้าหากเรามองเชิงศักยภาพของอิซางิเขานั้นเป็นคนที่มีการอ่านเกมดีมากๆ หรือเอาง่ายๆมีความเข้าใจเกมฟุตบอลสูงนะครับมี IQ ฟุตบอลที่สูง จนทำให้เขานั้นสามารถมองได้แหละว่า ภาพรวมของเกมนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับการอ่านเกมที่ดีของเขานั้นจริง ๆ ทักษะตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นทักษะที่ดีของนักเตะตำแหน่งกองกลางตัวรุกเนี่ยหรือเปล่านะครับเอาจริงๆเนี่ยผมว่าไอ้ทักษะตรงเนี้ยมันได้มากเลยนะครับจากกองกลางตัวรุกก็ได้กองกลางปกติก็ได้หรือแม้กระทั่งนะครับกองกลางตัวรับที่เล่นตำแหน่ง Deep Lying Playmaker ก็ได้นะครับแต่อาจจะไม่ถึงนะครับตำแหน่ง regista นะครับหรือถ้าเทียบนักฟุตบอลจริงๆอ่ะก็คือตำแหน่งเปียโรนะครับที่มีการจ่ายบอลที่ดี การโยนยาวที่ดีอ่ะอิซางินั้นอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่แน่นอนว่าด้วยทักษะความสามารถของเขานั้นอาจหากเราไม่นับนะครับความเป็นบลูล็อกว่าเองนั้นต้องเป็นสุดยอดกองหน้าตำแหน่งกองกลางของอิซางินั้นเนี่ยก็เป็นตำแหน่งหนึ่งที่ผมมองว่าจะสามารถรีดเร้นประสิทธิภาพของเขาได้ดีที่สุดละกันนะครับแต่โอเคนี่มันคือบลูล็อกบลูล็อกคือการ์ตูนหนึ่งเรื่องนะครับที่สร้างสุดยอดกองหน้ามานะครับจึงทำให้ จะลงไปเล่นนะครับตำแหน่งกองกลางเนี่ยมันออกค่อนข้างนะครับจะผิดคอนเซปต์ไปนิดนึงก็อย่างที่ผมพูดแหละครับว่าเราต้องไปเจาะจุดเด่นของอิซางิก่อนว่าเขานั้นเนี่ยจุดเด่นอะไรและสามารถเล่นตำแหน่งกองกลางได้หรือเปล่าซึ่งอย่างที่ผมพูดแหละครับว่าเล่นได้นะแต่นะครับจะเล่นได้ไม่ดีคือคุณสมบัติของอิซางินั้นมันไม่ได้ครบถ้วนขนาดนั้นที่จะสามารถเป็นมิดฟิลด์ระดับโลกได้อย่างเช่นนะครับมิดฟิลด์ระดับโลกเนี่ยต้องมีการจ่ายบอลที่ดีการรับบอลส่งบอลการโยนยาวมันต้องดีด้วยนะครับซึ่งอิซางินั้นไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องนี้แต่มีจุดหนึ่งนะที่เป็นจุดดีของเขาเรื่องการอ่านเกมนี่แหละครับซึ่งอันนี้เป็นจุดที่ดีการเอาตัวรอดในตำแหน่งกองกลางแต่นั่นมันก็คงไม่เพียงพอหรอกนะครับจะลิดเลนประสิทธิภาพของเขาได้ดีมากที่สุดซึ่งได้ไปเจาะลึกนะครับมองว่าอิซางินั้นโอเคจะเล่นตำแหน่งกองหน้าเหมือนเดิมแต่จะเป็นสาย support มากยิ่งขึ้นหลายคนมองว่าอิซางินั้นจะไปเล่นในตำแหน่ง false nine หรือเปล่าเพราะในภาพจำของทุกคนนั้นตำแหน่ง false nine เนี่ยมันก็เหมือนตำแหน่งกองหน้าที่ต้องเสียสละให้กับเพื่อนนักเตะที่เราคุ้นชินดีในโลกความเป็นจริงนะครับที่เล่นตำแหน่ง false nine อย่างฟีมิโน่อย่างนี้นะครับในยุคที่ลิเวอร์พูลเทพๆของเยอร์เกนคล็อปเนี่ยไอความเทพของลิเวอร์พูลในตอนนั้นเนี่ยมันมาจากแกนกลางอย่างฟีมิโน่นี่แหละเพราะว่าฟีมิโน่นั้นจะลงต่ำลงมาในการดึงตัวประกบกองหลังนะครับของคู่แข่งและก็จะใช้การจ่ายบอลออกข้างการแตะบอลเร็วนะครับใช้ skill ในการเอาตัวรอดจากแดนหน้าเพื่อให้ปีกสองข้างอย่างซาร่าและมาเน่นั้นสามารถตัดเข้ามาเพื่อทำการยิงประตูได้นี่แหละมันเป็นคุณสมบัติที่ดีของ false nine หรือจริงๆเนี่ย false nine ระดับเทพๆจริงๆเนี่ยเมสซี่นั้นเนี่ยสมัยอยู่บาร์ซ่าเมสซี่นะครับในบางฤดูกาลเนี่ยเล่นตำแหน่ง false nine แล้วก็เล่นได้ดีด้วยซึ่ง key หลักของการเล่น false nine นั้นต้องมีทักษะการเอาตัวรอดที่ดีดึงตัวประกบที่ดีและก็ต้องรู้จังหวะในการจ่ายบอลนะครับแล้วก็ต้องจ่ายบอลดีด้วยเพราะเราเห็นว่าอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยซาร่าได้จังหวะยิงในหลายๆครั้งที่หลุดไปเนี่ยเพราะการจ่ายของฟีมิโน่นี่แหละจึงทำให้ผมกล้าพูดเลยว่านะครับอิซางินั้นกับตำแหน่ง false nine เนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะจากรากฐานความสามารถของอิซางินั้นเนี่ยเขาไม่ใช่เป็นคนที่มี skill การจ่ายบอลที่ดีมีทักษะที่ดีในการเอาตัวรอดคือหลายคนมองว่าไอ้ตำแหน่งที่มันต้องเสียสละมากที่สุดในตำแหน่งกองหน้าก็คือ false nine เลยไปคิดว่าอิซางินั้นต้องการจะขายวิญญาณตนเองเสียสละตนเองโดยการจะเล่น false nine นะครับเพื่อให้เพื่อนนั้นสามารถเข้าทำประตูได้เพราะตำแหน่ง false nine นะครับในโลกฟุตบอลเนี่ยมันถูกมองเป็นเชิงสัญลักษณ์แบบนั้นนะครับจากการที่เราเห็นฟีมิโน่แต่จริงๆที่ผมพูดแหละครับว่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะมันต้องมีทักษะในการเอาตัวรอดการจ่ายบอลที่ดีคือมันต้องเป็นโค้ชนักฟุตบอลจริงๆถึงจะสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้นะครับจึงทำให้ตำแหน่ง false nine ในโลกฟุตบอลในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้จะเป็นตำแหน่งนะครับที่โคตรจะฮิตเลยนะครับหมายความว่าเป็นตำแหน่งนะครับที่หลายทีมนั้นต้องการเพราะปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เขาจะเน้นการทำประตูเข้าทำจากปีกใช่ไหมแล้วก็มี false nine ในการลงต่ำเชื่อมเกมแกะ press เก็บบอลเอาไว้ให้ได้นานที่สุดเอาตัวรอดให้ได้เพื่อจ่ายออกปีกเพื่อทำการทำประตูคือทุกทีมต้องการนักเตะแบบนี้ในยุคสมัยนี้แต่ปรากฏว่านักเตะที่สามารถไปถึงระดับนั้นได้ในโลกความเป็นจริงนั้นมันน้อยมากๆน้อยแค่ไหนนะครับให้ทุกคนนั้นลองนึกชื่อเลยนักเตะตำแหน่ง false nine นะครับในโลกความเป็นจริงสัก5รายชื่อเนี่ยนึกกันแทบตายแล้วนะครับว่ามันมีใครที่สามารถเล่นในระดับเทพๆระดับ top ได้นั่นแหละครับมันก็คือคำตอบว่าตำแหน่ง false nine นั้นนอกจากทักษะการอ่านเกมที่ต้องดีแล้วต้องมีทักษะมากมายเลยนะครับการเอาตัวรอดในแดนหน้าซึ่งมันยากมากๆการจ่ายบอลการแกะ press นะครับหรือบางจังหวะช็อตคิดว่าจะต้องจ่ายในช็อตที่มันสำคัญจริงๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยความสามารถของอิซางินั้นผมกล้ารับประกันเลยว่ามันไม่สามารถทำได้นะในตำแหน่ง false nine และผมนั้นกล้ายืนยันได้เลยแหละครับว่าถ้าอิซางินั้นจะเล่นกองหน้าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขานั้นก็คือตำแหน่ง poacher นะครับหรือนะครับให้เทียบเนี่ยก็ตำแหน่งเดียวกับชิชาริโต้อดีตกองหน้าแมนยูหรือนะครับต้นแบบนะครับของอิซางิอย่างอิซากินั่นแหละครับก็คือเป็นตำแหน่งกองหน้าที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับหาช่องอย่างเดียว เพื่อเน้นในการทำประตูนะครับซึ่งจริงๆถ้ายุคปัจจุบันเนี่ยตำแหน่งนี้ค่อนข้างตก meta ไปแล้วเพราะกองหน้านั้นมันต้องทำอะไรได้มากกว่านี้ แต่ประเด็นเลยก็คือนะครับไอ้ตำแหน่งแบบเนี้ยมันดันเป็นตำแหน่งนะครับที่โคตรจะเป็นบลูล็อกเลยเพราะคุณนั้นไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นมีอีโก้ต้องการทำประตูเท่านั้น แต่นะครับด้วยบริบทของเรื่องในตอนเนี้ยคืออิซางิมันไม่ได้อยากจะเป็นแบบนี้แล้วไงต้องการขายวิญญาณตัวเองเพื่อชัยชนะ จึงจะต้องทำการปรับเปลี่ยน แต่ถ้ามองว่าจะจับมาเล่นนะครับตำแหน่งกองกลางจริงๆเนี่ยถ้าจะเล่นจริงๆนะเนี่ยผมมองว่ามิดฟิลด์ตัวรุกนั้นน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากที่สุด และเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเนี่ยที่ไม่ใช่สไตล์นะครับแบบซีดานเลี้ยงบอลเก่งๆจ่ายบอลดีเอาตัวรอดเก่งนะครับหรือแนวทะลุทะลวงแบบกาก้านะครับใช้ความเร็ว speed จี้เข้าไปมันไม่ใช่แบบนั้นอิซางิจะไม่ได้เล่นแบบนั้นแน่นอน แต่จะเป็นตำแหน่งเดียวนะครับกับโทมัสมุลเลอร์เป็นตำแหน่งพิเศษนะครับอย่างราวดอยสเตอร์ซึ่งถ้าแปลจากภาษาเยอรมันนั้นก็คือนักหาช่องนั่นเองนะครับนี่แหละเป็นจุดเด่นของอิซางิเพราะอิซางินั้นเป็นนักเตะนะครับที่ off the ball หรือนะครับหาช่องเนี่ยเป็นพรสวรรค์ดีแบบโคตรของโคตรเก่งเลย จึงทำให้ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆของอิซางิในการเล่นก็คือราวดอยสเตอร์นั้นตำแหน่งการยืนเนี่ยโอเคมันจะดูเหมือนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะแต่ในหลายๆจังหวะเขาจะดันตัวเองมาเล่นตำแหน่งกองหน้า และการหาช่องของเขานั้น มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นการหาช่องเพื่อต้องได้บอลเสมอไป แต่เป็นการหาช่องเพื่อทำการเปิดช่องว่างให้กับเพื่อน ซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่อิซางินั้นอาจจะต้องทำก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นจุดเด่นเรื่องการทำประตู แต่เขาจะเป็นคนหาช่องว่างให้เพื่อนในการทำประตู แต่ว่าอาจจะมองอย่างนี้โอ้ยมันดูเป็นพระรองจังเลยนะ ดู drop ลงไปมากเลย แต่มันมีความสำคัญต่อเนื้อเรื่อง และไอการหาช่องแบบนี้แหละ มันเป็นส่วนสำคัญถ้าเขานั้นใช้ความสามารถในการหาช่องของตัวเองที่ดีมากๆ มันจะทำให้เขานั้นได้บอลในจังหวะที่สำคัญ และการหาช่องนี้จะทำให้เขานั้นนะครับสามารถจบสกอร์ได้นะครับด้วยความสามารถที่ดีของตนเอง ซึ่งมันเป็นความสำคัญมากๆเลยนะครับในแง่เกมรุกนะครับอย่างที่ผมพูดแหละครับว่ามันไม่ต้องใช้จุดเด่น เรื่องการจ่ายบอลดีนะครับหรือว่าอะไรแค่คุณนั้นหาช่องดี ก็สามารถดึงตัวประกบกองหลังได้แล้วนะครับหรือนะครับถ้าหาช่องดีจังหวะดีจริง ๆ ก็จะสามารถหลุดในการทำประตูได้ ซึ่งผมมองว่าไอ้ตำแหน่งนี้เนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะครับของอิซางิมากๆ และแน่นอนว่าไอ้ราฟดอยสเตอร์เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องกองกลางตัวรุกขนาดนั้นไงบางทีมก็จับไปเล่นกองหน้าก็ได้นะครับมันก็คือกองหน้าตัวหลอกชั้นดีอย่างหนึ่งจึงทำให้ผมว่ามันก็จะตอบโจทย์นะครับในตัวของอิซางิในการเล่นในตำแหน่งราวดอยสเตอร์และในท้ายที่สุดแล้ว มันก็สามารถเป็นนักเตะตำแหน่งกองหน้าได้เพราะราวดอยสเตอร์นะนอกจากมิดฟิลด์ตัวรุกแล้ว มันคือนักเตะตำแหน่งกองหน้าก็ได้อยู่ที่ว่าจะจับยืนนะครับมันก็สามารถกลายเป็นกองหน้าตัวหลอกได้ด้วยเช่นกัน support เพื่อนคือวิ่งหลอกไปเลยนะครับเพื่อฉีกกองหลังนะครับหรือวิ่งเข้าไปเพื่อทำประตู มันก็แล้วแต่สถานการณ์ในการเล่นนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์จากผมนะครับโดยอ้างอิงนะครับจากตำแหน่งการเล่นเทคนิคการเล่นของฟุตบอลจริงๆ และตำแหน่งราวดอยสเตอร์นั้นสำหรับผมผมก็มองว่าเนี่ยมันค่อนข้างเหมาะกับอิซางิมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งที่โคตรจะพิเศษ คือที่ผมบอกว่า false nine เนี่ยหาคนเล่นตำแหน่งนี้ยากแล้วไอ้ราวดอยสเตอร์เนี่ยหายากยิ่งกว่าอีก ซึ่งมันก็จะมีความเป็นพระเอกของเรื่องไงมันจะต้องเป็นตำแหน่งที่พิเศษจริงๆตำแหน่งที่คนในโลกนี้ตามหาอยู่ และก็อ้างอิงนะครับไอ้ตำแหน่งนี้ในการเล่นก็เป็นตำแหน่งนะครับที่โทมัสมุลเลอร์นักเตะในชีวิตจริงนั้นพาทีมชาติเยอรมันสามารถคว้าแชมป์โลกได้ในปี 2014 แต่จะมีความต่างนิดนึงละกันนะมุลเลอร์นะครับในทีมชาติเยอรมันเนี่ยในยุคนั้นนะจะยืนในตำแหน่งปีกขวาแต่นะครับการเล่นจริงๆของเขานั้นมันก็คือการขยับขึ้นมานะครับในการเล่นหน้าคู่กับโคเซ่มากกว่านั่นแหละครับมันก็คือการปรับเปลี่ยนในการเล่นในตำแหน่งในโลกฟุตบอลนะครับและทุกคนคิดกันบ้างคิดว่าอิซางินั้นนะครับเขาจะปรับในการเล่นในรูปแบบไหนหล่นลงเป็นกองกลางไปเลยหรือนะครับจะเล่นกองหน้าในตำแหน่งที่ผมนั้นได้กล่าวขึ้นมานะครับก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยจริงๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอิซางิกับความเหมือนกับโทมัสมุลเลอร์นั้นเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะครับหรือหลายคนอาจจะเคยคิดแหละครับว่าโทมัสมุลเลอร์นั้นค่อนข้างเหมือนนะครับกับอิซางิเลยอิซางินั้นเนี่ยก็คือค่อนข้างถอดแบบมาจากตัวนี้มากกว่าอิซากิที่เป็นต้นแบบของเขามากเสียอีกนะครับอ่ะก็นานาจิตตังละกันลองคอมเมนต์มาได้เลยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าทุกคนคิดเห็นกันบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับและเหมือนเดิมนะอย่าลืมกดติดตามผมด้วยช่อง OverReview นะครับหรือช่องฟุตบอลของผมก็มีนะอย่าง โอเวอร์ฟุตบอลนะครับเผื่ออยากไปตามเกี่ยวกับฟุตบอลอันนั้นอาจจะเจาะลึกกว่าเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับเผื่อบางคนนะกันที่ชอบฟุตบอลเหมือนกันจะได้มาพูดคุยกันและสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ